สูญพันธุ์ของหนูผีเกาะคริสต์มาส ความสูญหายของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเฉพาะถิ่น เหตุการณ์ที่สูญพันธุ์ของหนูผีเกาะคริสต์มาสเป็นความเสียหายที่ไม่สามารถพูดถึงได้อย่างง่ายดายแต่มันเป็นความเสียหายที่มีผลกระทบต่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเฉพาะถิ่น และระบบสัตว์ป่าในเกาะคริสต์มาสอย่างรุนแรง หนูผีเกาะคริสต์มาสหรือ Crocidura trichura เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเฉพาะถิ่นของออสเตรเลีย ซึ่งอาศัยอยู่บนเกาะคริสต์มาสที่ห่างไกลจากแผ่นดินใหญ่ มันเป็นสัตว์ที่มีเสียงร้องคล้ายกับค้างคาว แต่มันไม่เคยได้รับความสนใจเท่าไหร่และก็ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับมันเท่าไหร่ แต่ในปี 1900 มีการนำเข้าหนูดำมาไปยังเกาะ ซึ่งมีปรสิตที่แพร่กระจายไปยังหนูพื้นเมือง และทำให้หนูพื้นเมืองตายลงในจำนวนมาก การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมพื้นเมือง ไม่มีภูมิคุ้มกันต่อโรคใหม่ และทำให้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมพื้นเมืองสูญพันธุ์ไป แต่หนูผีเกาะคริสต์มาสไม่เหลืออยู่แล้ว มีรายงานพบเห็นเพียง 4 ตัวในรอบกว่า 120 ปีและไม่มีข้อมูลทางชีววิทยาของสัตว์ชนิดนี้ที่ตีพิมพ์เลยภาพของมันก็ไม่มีอยู่เลย แต่มีภาพวาดจากแม็กออชาร์ดเป็นที่รู้จักมากที่สุด เมื่อหนูผีเกาะคริสต์มาสสูญพันธุ์ไปมันเป็นความเสียหายที่ไม่สามารถพูดถึงได้อย่างง่ายดายแต่มันเป็นความเสียหายที่มีผลกระทบต่อระบบสัตว์ป่าในเกาะคริสต์มาสอย่างรุนแรงมันเป็นความเสียหายที่ทำให้เราเห็นว่าการสูญพันธุ์ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเฉพาะถิ่นเป็นเรื่องที่ต้องสนใจและป้องกัน แต่นักชีววิทยายังคงได้แต่หวังว่าหนูผีเกาะคริสต์มาสจะไม่สูญพันธุ์อาจจะมีครอบครัวหนูผีเล็กๆแอบซ่อนอยู่บางทีที่ไหนสักแห่งบนเกาะแห่งนี้และรอคอยที่จะพิสูจน์ให้คนทั้งโลกรู้ว่าพวกมันยังไม่สูญพันธุ์ เราเชื่อว่าการสูญพันธุ์ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเฉพาะถิ่นเป็นเรื่องที่ต้องสนใจและป้องกัน ถ้าเราไม่ได้ป้องกันและเฝ้าระวังมันอาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอีกครั้งและทำให้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเฉพาะถิ่นอื่นๆก็สูญพันธุ์ไปด้วย เหตุการณ์ที่สูญพันธุ์ของหนูผีเกาะคริสต์มาสเป็นความเสียหายที่ไม่สามารถพูดถึงได้อย่างง่ายดายแต่มันเป็นความเสียหายที่มีผลกระทบต่อระบบสัตว์ป่าในเกาะคริสต์มาสอย่างรุนแรงมันเป็นความเสียหายที่ทำให้เราเห็นว่าการสูญพันธุ์ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเฉพาะถิ่นเป็นเรื่องที่ต้องสนใจและป้องกัน เราเชื่อว่าการสูญพันธุ์ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเฉพาะถิ่นเป็นเรื่องที่ต้องสนใจและป้องกัน ถ้าเราไม่ได้ป้องกันและเฝ้าระวังมันอาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอีกครั้งและทำให้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเฉพาะถิ่นอื่นๆก็สูญพันธุ์ไปด้วย เรียนรู้จากการสูญพันธุ์ของหนูผีเกาะคริสต์มาสมีบทเรียนอย่างไรบ้าง การเฝ้าระวังโรคต้องเป็นส่วนหนึ่งของปัจจัยความมั่นคงทางชีวภาพของเกาะไม่ใช่สิ่งที่คิดขึ้นภายหลังเมื่ออัตราการตายเริ่มต้นขึ้น ต้องมีการตอบสนองอย่างรวดเร็วเมื่อพบซากสัตว์ที่เหลือเพียงเล็กน้อย รวมถึงต้องเฝ้าระวังให้เหมาะสมกับสายพันธุ์เป้าหมาย พร้อมปรับปรุงเครื่องมือวิธีการตรวจ DNA ให้ทันสมัย ใช้สุนัขดมกลิ่นเพื่อขยายขอบเขตการเข้าถึงเมื่อจำนวนสิ่งมีชีวิตมีน้อยและหายาก เราเชื่อว่าการสูญพันธุ์ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเฉพาะถิ่นเป็นเรื่องที่ต้องสนใจและป้องกัน ถ้าเราไม่ได้ป้องกันและเฝ้าระวังมันอาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอีกครั้งและทำให้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเฉพาะถิ่นอื่นๆก็สูญพันธุ์ไปด้วย เรียนรู้จากการสูญพันธุ์ของหนูผีเกาะคริสต์มาสมีบทเรียนอย่างไรบ้าง คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ขอให้เข้ามาฝากความคิดเห็นในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ